สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับ Voodoo Magic นะครับวันนี้ผมมีอยู่หมื่น หนึ่งหมื่นหกร้อยต่อจาก อี เจ เมื่อกี้เลย ไป อี เจ Clean นะครับต่อจากเมื่อกี้เลยมา Pragmatic Play บ้างเมื่อกี้ก็บึ้มบึ้มซอมบี้มาแล้ววันนี้ เก้าพันหก let's go แค่กดไปชีวิตก็เปลี่ยนเปลี่ยนจริงเปล่าไปดู <coughs> มาครับ สวยน้ำหมดเลยโอ้โห โอ้ สุ่มอีกแล้วสุ่มอีกแล้วอะไรวะเนี่ยเอ้ยคืออะไรกูดูไม่ก็เหมือนกันหมดเลยไม่ใช่หรอโอ้ยโอ้โอ้โอ้ห้าหมุน โอเคห้าหมุน ห้าหมุนเอง อุ้ยโอ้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 คืออะไรคืออะไรโอ้โหโอ้โหโอ้โห โจะโอ้โหเฮ้ย โอ้โห แม่งโอ้ย เฮ้ย อะไรวะเนี่ย โอ้ยได้อยู่อันนี้ได้อยู่โอเคเอาไม่ได้ เอ้ย โอ้โหกูจะไม่ได้สักบาทเลย จะไม่ได้สักบาทเลยไงเฮ้ย อะไรอ่ะ Voodoo Fortress บวกอีก เพิ่มอีกโอเค ไม่ได้ตังค์เลยอ่ะ โอ้โหไม่ได้เหมือนเดิมอ่ะไอ้น้อง โอ้ ไม่ได้สักบาทเลยอ่ะเกมอะไรเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยโอ้โห เออมา เออมาเออ ขอดีๆเออเออเออพันหนึ่งเฮ้ยกูซื้อเก้าพันหก ให้กูพันเดียว เกินไปเปล่า เฮ้ย เกินไป เฮ้ยตัวเอเค เคเคเคก็ฮิ ไม่อยากด่า ฟอร์เทสอีกแล้วฟอร์เทสอีกแล้วเอออีกห้าปินอีกห้าปินเออ เออมาเรื่อยๆมาขอแสดงความยินดีด้วยคุณชนะเออเออเออ เท่าไหร่อะไรเลขสิบ ได้น้อยเดียว โอเค ปับ เออสวยอย่างนี้เลยเอาไม่ถึงข้างบน อือปับสวย สวยอือ ปับสวย สวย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 อือโอ้ยเออได้อยู่ ขุยเลขสิบ โอ้โห โอ้โห มาได้ไงมาได้ไงมาได้ไงแม่งเปลี่ยนเป็นวายเพียบเลยแต่แผงเลย มาได้ไงเกินไปเกินไปเฮ้ยเกินไปเท่าไหร่เนี่ย เปลี่ยนวายแต่แผงเลยเก็บอะไรวะเนี่ยเก็บอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเก็บอะไรวะเนี่ยเปลี่ยนวายแต่แผงเลยโอ้โหสองหมื่นหกสองหมื่นหกเกินไป อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ยเปลี่ยนวายแต่แผงเลย โอ้ย โอเคสำหรับวันนี้ก็น่าจะพอแค่นี้นะครับ กี่นาทีกูไม่รู้ว่า พอดีกว่า เดี๋ยวไม่ไม่มาให้เกือบสามหมื่นวันนี้ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับ Voodoo Magic พอกันแค่นี้แหละ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปก่อนครับ See you again next time goodbye ค่าย Pragmatic Play มาลองกันได้ ติดเอ้ยต่ำกว่าอายุสิบแปดไม่ควรเอ้ยควรได้รับคำแนะนำก่อนมาดูครับเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย วันนี้พอแค่นี้ละไปละ จู้